ฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังทุกวัน
บ้านไม้ทรงไทยหลังหนึ่ง เคยเป็นเรือนเรียนรำไทยชื่อดังที่เปิดสอนมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย สืบทอดกันมาในตระกูลรัตนวงศ์ที่มีชื่อเสียงด้านศิลปวัฒนธรรม ท่ามกลางต้นลำพูและลำไยเก่าแก่ที่รายล้อมตัวบ้าน เด็กหญิงนามว่าลิสา เป็นคนสุดท้ายของตระกูลที่สืบทอดการสอนรำไว้ เธอเป็นเด็กหญิงที่มีพรสวรรค์ สวยสง่า แต่ก็แบกรับความกดดันมหาศาลจากแม่ที่เข้มงวดเหมือนนายทหาร แม่ของลิสาคาดหวังให้เธอเป็นครูรำที่เก่งที่สุด สืบตำนานครอบครัว ไม่ยอมให้เธอมีเพื่อน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีเวลาเล่นเหมือนเด็กทั่วไป ชีวิตเธอคือห้องรำ การซ้อม ท่ารำ และเสียงครูตีไม้เรียก ทุกวันเธอต้องซ้อมรำจนค่ำ บางวันน้ำตาเธอก็ไหลขณะรำอยู่หน้ากระจก และวันหนึ่ง ทุกอย่างก็หยุดลง แม่ของลิสาพบเธอในห้องรำ ร่างของลิสาสวมชุดไทยสีขาว ล้มอยู่หน้ากระจกที่แตกกระจาย บนพื้นมีเทียนปักอยู่3 เล่ม หยดน้ำตาเปื้อนใบหน้า ไม่มีใครพูดอะไรต่อจากนั้น บ้านหลังนี้ก็ปิดตัวลงทันที หลายปีผ่านไป บ้านนั้นก็เงียบเหมือนตาย แต่ยังคงเปิดให้เรียนแบบไม่เป็นทางการ เฉพาะคนรู้จักและบอกต่อกันแบบเงียบๆ จนวันหนึ่ง ยาดา เด็กสาววัย 16 ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในละแวกนั้น เพราะแม่ของเธอได้งานใหม่ เธอเป็นเด็กเรียบร้อย สุภาพ และชอบศิลปะพื้นบ้าน วันแรกที่เธอเห็นบ้านหลังนั้น เธอกลับรู้สึกอบอุ่นแปลกๆ เหมือนเคยมาอยู่ที่นี่มาก่อน ทั้งที่ไม่เคยมาเลย แม่ของยาดาเห็นว่าลูกสาวชอบรำ จึงให้เธอมาสมัครเรียนกับคุณยายจันทร์หญิงชราที่ดูแลบ้านในปัจจุบัน ยายจันแม้จะอายุเกือบ 80 แล้ว แต่ยังคงแข็งแรงและยินดีจะสอนรำให้ยาดา โดยมีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียว ห้ามเดินขึ้นไปชั้นบนบ้านเด็ดขาด ยาดาพยักหน้า แม้จะรู้สึกแปลกๆกับข้อห้ามนี้ แต่เธอก็ไม่เคยฝ่าฝืน วันแรกของการเรียน ยาดาทำได้ดีมาก ราวกับเธอเคยรำมาหลายปี ทั้งที่เธอเพิ่งเริ่ม เธอจำท่าได้เร็ว ขยับตัวอย่างอ่อนช้อย และแม้ยายจันจะเป็นคนสอน แต่ยาดากลับพูดกับใครบางคนตลอดเวลา พี่ลิสา ท่านี้ใช่ไหมคะ ยายจันตกใจ หันไปมอง หนูพูดกับใคร พี่ลิสาค่ะ คนที่ใส่ชุดขาวนั่งอยู่ตรงนั้นไงคะ ยาดาชี้ไปยังมุมหนึ่งของห้องรำที่ไม่มีใครอยู่เลย ยายจันหน้าเปลี่ยนสีทันที มือที่ถือไม้เรียกการรำถึงกับสั่นเล็กน้อย เธอไม่พูดอะไรต่อ แต่กลับเร่งให้ยาดากลับบ้านก่อนเวลา หลังจากวันนั้น ยาดาเริ่มสนิทกับพี่ลิสามากขึ้น เธอมักจะเล่าเรื่องในโรงเรียนให้พี่ลิสาฟัง หัวเราะกับสิ่งที่ไม่มีใครเห็น หรือเดินไปรำที่หน้ากระจก เด็กคนอื่นที่มาเรียนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ วันหนึ่ง ขณะรำกันเป็นกลุ่ม เด็กคนหนึ่งหันไปมองยาดาแล้วกรีดร้อง ทำไมเธอรำเหมือนคนตาย มือพับผิดด้าน คอเอียงผิดธรรมชาติ ยาดาหยุด หันมามองเพื่อนด้วยใบหน้างงๆ แต่พี่ลิสาบอกว่าท่านี้งดงามที่สุดนะ วันต่อมาไม่มีใครกล้ามาเรียนอีก มีเพียงยาดาที่มาทุกวัน พร้อมรอยยิ้ม และชุดไทยสีขาวที่เธอบอกว่า พี่ลิสาหามาให้ ยายจันเริ่มกังวล เธอพยายามตักเตือนยาดาให้หยุดพูดถึงลิสา แต่ยาดากลับพูดว่า ทำไมต้องห้ามด้วยคะ พี่ลิสาใจดีมากเลย หนูชอบเวลาพี่เขารำให้ดู บางคืนหนูก็เห็นพี่ลิสานั่งรำอยู่หน้าบ้านด้วย ความจริงที่น่าพรึงกลัวเริ่มชัดเจนขึ้น วันหนึ่ง ยาดาเดินขึ้นไปชั้นสอง โดยไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ยายจันห้ามอย่างเด็ดขาด เธอผลักประตูห้องรำเก่าเข้าไป ภายในเต็มไปด้วยฝุ่น เสื่อผุ กระจกที่มีรอยร้าวยังตั้งอยู่ตรงนั้น และในแสงสลัว ยาดาเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งรำช้าๆอยู่หน้ากระจก ชุดไทยสีขาว พลิ้วไหว ริมฝีปากยิ้มบางๆ แววตาเศร้าลึก พี่ลิสา หนูอยากรำกับพี่ตรงนี้ได้ไหมคะ หญิงสาวในกระจกพยักหน้า แต่เงานั้นไม่ใช่ภาพสะท้อนของยาดา มันเป็นตัวของลิสา ลุกขึ้นมาเดินมาหาเธอ แล้วเอื้อมมือมาจับมือยาดา มือที่เย็นจัด และไม่มีชีพจร ยาดาเริ่มรำ จนรุ่งเช้า ยายจันเดินขึ้นไปชั้นสอง เจอยาดานั่งหลับอยู่บนเสื่อ หน้ากระจกที่ไม่มีใครอยู่แล้ว เธอปลุกยาดา ยาดายิ้ม พร้อมพูดว่า เมื่อคืนพี่ลิสาสอนหนูท่าพิเศษด้วยค่ะ ยากมาก แต่หนูจะซ้อมทุกวัน ยายจันไม่กล้าพูดอะไร ตั้งแต่วันนั้น ยาดาก็ยังคงมาเรียนรำทุกเย็น คนเดียว และทุกค่ำเพื่อนบ้านที่เดินผ่านบ้านรัตนรงค์มักจะเห็นเด็กหญิงสองคนในชุดไทยสีขาว ยืนรำอยู่หน้าบ้าน ใต้ต้นลำพู แต่ไม่มีใครกล้าทัก เพราะอีกคนไม่มีเท้าแตะพื้น
ปิดเทอมใหญ่หน้าร้อน เย็นวันหนึ่ง นิชาเด็กสาวม.4 จากกรุงเทพ เดินทางมาเยี่ยมยาดาเพื่อนสนิท เพื่อมาเที่ยวต่างจังหวัดแบบเรียบง่าย หลังจากเรียนหนักมาตลอดเทอม บ้านยาดาอยู่ไม่ไกลจากบ้านไม้ทรงไทยที่เธอเรียนรำทุกเย็น และนิชาก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้ชอบอะไรแนวโบราณ ชอบชุดไทย เพลงไทย และโดยเฉพาะการรำไทย คืนนั้นหลังจากทานข้าวเสร็จ ยาดาพานิชาเดินไปบ้านเรียนรำที่เธอเรียกว่าเรือนพี่ลิสา เธอเล่าเรื่องการเรียนรำชุดไทยที่ได้จากพี่ลิสา และความสุขทุกครั้งที่รำหน้ากระจก นิชายิ้มแห้งๆ ยาดา นี่เธอพูดถึงพี่ลิสาอีกแล้วหรอ เธอเคยบอกฉันว่าพี่ลิสาคือผีไม่ใช่หรอ ยาดาไม่ได้ตอบตรงๆ เพียงแต่บอกว่า พี่ลิสาไม่ได้อันตราย เธอแค่เหงา และอยากให้ใครสักคนรำกับเธอ นิชาเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติ จนถึงคืนที่สอง คืนนั้น นิชานอนไม่หลับ จึงเดินไปที่หน้าต่าง แล้วมองออกไปยังบ้านรำที่อยู่ไม่ไกล ภายใต้แสงจันทร์สลัว เธอเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดไทยสีขาวกำลังเดินช้าๆอยู่รอบบ้าน เธอคิดว่าเป็นยาดา จึงเรียบวิ่งลงไปเรียก แต่ยาดากลับนอนหลับอยู่ในห้องอย่างสงบ ไม่ได้ออกไปไหนเลย เช้าวันถัดมา นิชาเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ยาดาฟัง แต่ยาดากลับไม่ตกใจ เธอยิ้มและพูดว่า อ๋อ พี่ลิสาเองมั้ง บางคืนพี่เขาชอบเดินไปรอบๆบ้านรำ นิชาหยุดนิ่ง เธอเริ่มรู้สึกกลัว วันต่อมายาดาชวนนิชาไปดูเธอซ้อมรำที่บ้านเรือนนั้น นิชานั่งดูอย่างเงียบๆ และระหว่างนั้นเอง เธอก็เริ่มเห็นเงาใครบางคนสอนอยู่ด้านหลังของยาดา เป็นผู้หญิงท่าทางอ่อนช้อย สวมชุดไทยสีขาว เดินวนอยู่รอบห้อง ราวกับกำลังสอนท่ารำให้ยาดาอยู่จริงๆ นิชาพยายามลุกหนี แต่ขากลับชา ร่างกายหนักเหมือนโดนกดไว้ ได้ยินเสียงระนาดเบาๆดังมาจากด้านในของบ้าน ทั้งที่ไม่มีเครื่องดนตรีใดอยู่ตรงนั้นเลย ในเย็นวันต่อมายายจันแวะมาหา แล้วเห็นนิชา เธอเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดเบาๆว่า น้องเขาเห็นแล้วสินะ นิชาถามว่า เห็นอะไร ยายจันถอนหายใจ ทุกคนที่เคยเห็นพี่ลิสาจะเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่ควรรู้สึก นิชาเริ่มฝันถึงหญิงสาวชุดไทย ยืนหน้ากระจกที่แตก มือแตะอก น้ำตาไหล แล้วพูดว่า รำกับฉันสิ อย่าทิ้งฉันไป จนคืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นเงาสะท้อนในกระจกห้องนอน เป็นหญิงสาวชุดไทยที่กำลังรำช้าๆ อยู่ข้างหลังเธอ เธอกรีดร้อง ยาดารีบตื่นมาปลอบ บอกว่า พี่ลิสาไม่ได้จะทำร้ายเธอหรอก แค่เธอคิดถึงใครสักคนมากๆทุกวัน เธอก็จะมา นิชาเริ่มไม่ไหวแล้ว เธอคิดจะกลับกรุงเทพทันที แต่วันรุ่งขึ้น เธอกลับป่วยเป็นไข้หนัก ปากสั่น ตัวสั่น เหมือนโดนดูดพลัง ยายจันจึงพาเธอไปสวดหน้าหิ้งพระ แล้ววางพวงมาลัยไว้หน้ากระจก ตอนนั้นเอง นิชามองเข้าไปในกระจก เธอเห็นลิสา หญิงสาวในชุดไทย ยืนรำอยู่ข้างๆยาดา แววตาของลิสาไม่ได้โกรธหรือดุ แต่น่าสงสารและเศร้าอย่างรุนแรง เธอพูดกับนิชาเบาๆว่า ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อน แต่ฉันอยู่ได้แค่ที่นี่ เธอรำท่าสุดท้ายแล้วหายไป หลังจากวันนั้น นิชาหายป่วยแล้วรีบเดินทางกลับกรุงเทพ แต่ก่อนกลับ เธอหันมาบอกยาดาเบาๆว่า ยาดา อย่าปล่อยให้เธออยู่คนเดียวมากเกินไปนะ ยาดายิ้ม พี่ลิสาไม่เคยทำให้ฉันเหงาหรอก นิชาไม่เคยลืมเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านรำแห่งนั้น เธอไม่เคยบอกใคร เพราะไม่มีใครเชื่อ แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่า บ้านหลังนั้นยังมีใครบางคนอยู่ คนที่ตายไปพร้อมกับความฝันที่ไม่เคยได้ทำให้สำเร็จ คนที่ยังรำอยู่ เพราะยังรอใครสักคนรำด้วย ทุกค่ำคืนที่เงียบสงัด หากเธอเปิดวิดีโอคลิปรำไทยแล้วหลับตา เธอยังได้ยินเสียงระนาด และกลิ่นของดอกลำดวน ลอยผ่านออกมาจากในความทรงจำ
ความเป็นไปเป็นมาของพี่ลิสา
ลิสา เด็กสาวหน้าตาสะสวย ผิวขาวจัด ดวงตาเรียวโต ผมดำยาวสลวยราวกับนางในวรรณคดี เธอเกิดในครอบครัวสายศิลป์ไทย พ่อเป็นครูดนตรีไทย ส่วนแม่เป็นครูสอนนาฏศิลป์ ผู้เป็นแม่เคยได้รับการยกย่องเป็นนางรำแห่งภาคกลางมาก่อน และแน่นอนว่า เธอถูกเลี้ยงดูให้เป็นทายาทแห่งนาฏศิลป์อย่างเคร่งครัดตั้งแต่จำความได้ ลิสาเริ่มฝึกรำตั้งแต่อายุเพียง5 ขวบ ฝึกท่ารำเช้าเย็น ทุกจังหวะทุกก้าวเดินต้องเป๊ะ ไม่มีข้อผิดพลาด ในขณะที่เด็กคนอื่นเล่นตุ๊กตา วิ่งเล่นหลังเลิกเรียน ลิสาต้องรำหน้ากระจก ฝึกยืนเก็บนิ้ว ยกมือ ท่าพรมสีหน้าเป็นต้น เธอไม่มีสิทธิ์เลือก แม้กระทั่งชีวิตตัวเอง ทุกเย็น พอเสียงระนาดจากห้องดนตรีไทยในบ้านดังขึ้น นั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของการฝึก แม่ของลิสาเข้มงวดอย่างยิ่ง ถ้ารำผิดจังหวะแม้แต่นิดเดียวจะถูกตีด้วยไม้เรียวทันที เธอถูกขู่ซ้ำๆว่า ถ้าไม่เป็นนางรำให้แม่ ก็อย่าอยู่ให้ขายหน้าวงตระกูล ลิสาเริ่มโตขึ้นด้วยความหวาดกลัว ความกดดัน และความเหนื่อยล้า ทุกครั้งที่มีงานแสดง เธอถูกจับแต่งหน้าทาหน้าเป็นนางฟ้า ทั้งที่ในใจอยากแค่นั่งวาดรูป หรือไปเรียนเต้นสมัยใหม่กับเพื่อนๆเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป แต่ไม่มีวันนั้นเลย เมื่อเข้าม.ปลาย เธอเริ่มต่อต้านมากขึ้น หยุดฝึกบ้าง อ้างเรียนเยอะบ้าง แต่กลับถูกแม่ลากกลับมารำหน้ากระจกเหมือนเดิม แถมถูกด่าว่าเนรคุณ ไม่เห็นค่าของสิ่งที่แม่ถ่ายทอด ลิสาเคยเขียนบันทึกในสมุดลับ บางทีชีวิตคนมันก็น่าเบื่อนะ ถ้าเกิดมาแค่เพื่อเป็นหุ่นให้คนอื่นชักสาย คงไม่มีอะไรเศร้ากว่านี้อีกแล้ว จนกระทั่งวันที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล วันนั้นมีการประกวดนาฏศิลป์ระดับจังหวัด แม่คาดหวังกับลิสาอย่างมาก และเธอก็แสดงได้อย่างไร้ที่ติ เสียงปรบมือดังก้องทั่วหอประชุม แต่พอกลับถึงบ้าน แม่กลับต่อว่าเธอเรื่องเล็กน้อย เช่น ก้มผิดองศา คิ้วตก พนมมือไม่สง่างามพอ ทำให้ลิสารู้สึกเหมือนตัวเองไม่เคยดีพอเลยแม้แต่ครั้งเดียว คืนนั้น เธอเงียบไป และไม่มีใครรู้ว่า เธอแอบเดินขึ้นไปชั้นสอง ผูกผ้าแพรสีทองไว้กับขื่อห้องนาฏศิลป์ เธอเลือกจบชีวิตในสถานที่เดียวกับที่เคยรำทุกวัน เสียงร้องไห้ของแม่ดังลั่นทั้งบ้าน บ้านหลังนี้จึงถูกปิดเงียบไป ไม่มีใครกล้าย่างกราย แม้พ่อแม่ลิสาจะยังอยู่ แต่ก็แทบไม่ออกจากบ้านเลย ต้นไม้เริ่มปกคลุมระเบียง ผ้าม่านเก่าๆยังคงปลิวไหวทุกครั้งที่ลมพัด บางคนเล่าว่า ถ้าเดินผ่านช่วงหัวค่ำจะได้ยินเสียงระนาดดังเบาๆแว่วมา และเห็นหญิงสาวในชุดรำสีทองยืนอยู่ที่ระเบียงบ้าน หน้าตาสงบนิ่ง มือพนม รำท่าเบื้องต้นช้าๆ เด็กวัยรุ่นบางกลุ่มเคยท้ากันไปลองถ่ายคลิปหน้าบ้านยามค่ำคืน แล้วกลับมาเปิดดู พบแสงวูบวาบในกล้อง บ้างเห็นเงาผู้หญิงผมยาวเดินผ่านหน้ากล้อง แบบไร้เสียงฝีเท้า มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่เรียนนาฏศิลป์ในโรงเรียนใกล้บ้าน เธอเล่าว่าเคยฝันเห็นพี่ผู้หญิงในชุดรำเดินมายิ้มให้แล้วพูดว่า รำให้สวยนะ อย่าผิดจังหวะ เดี๋ยวแม่จะไม่พอใจ เด็กคนนั้นสะดุ้งตื่น พร้อมกลิ่นดอกมะลิฟุ้งไปทั่วห้อง ลิสา เธออาจไม่ได้ต้องการหลอกหลอนใคร แต่เธอยังอยู่เพราะเธอไม่เคยได้เป็นตัวเองตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และบางทีเธอก็ยังรอใครสักคนที่จะมองเธอเป็นมากกว่านางรำที่ต้องสมบูรณ์แบบ หากคุณผ่านบ้านไม้หลังนั้น แล้วบังเอิญได้ยินเสียงดนตรีไทย หรือเห็นเงาผู้หญิงยืนรำเงียบๆ อย่าหันหลังกลับ ให้คุณพนมมือ แล้วอธิษฐานให้เธอหลุดพ้นจากบ่วงแห่งความกดดันนั้นเสียที ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ